ว่าจะ ถ่ายอีกช็อตหนึ่งเป็นช็อตที่แบบติดตั้งพร้อมใช้แล้วอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งถามว่ามันจำเป็นไหมก็คงไม่จำเป็นหรอก <laughs> มันก็คงใช้ได้จริงแหละนะฮะ แต่ สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ แล้วก็มาดูสภาพตอนนี้นะฮะ เดี๋ยว ถ้าไม่ได้เห็นตอนแรกอะถ้าไม่ได้เอาตอนแรกมาเปรียบเทียบอะก็จะไม่เห็นเนาะว่าสีมันซีดไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ละกันตรงนี้นะข้างๆนะ ปิ๊งตรงนี้นะฮะ <laughs> สีซีดนะ ก็คือ เราเองก็ไม่เชิงว่าทำเป็นซะทีเดียวนะครับ งานช่างงานประปาอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการช่างใจทางช่องช่างใจและ108 แชร์นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องและประกอบ และพรีวิว <laughs> ซิงค์แบบพกพานะครับ พกพาไหมวะแบบยังไงดีล่ะ ชั่วคราวแล้วกัน คือมันไม่ได้เป็นถาวรแบบประกอบมาสำเร็จเป็นสแตนเลสที่แข็งแรง แล้วก็กันสนิมอะไรอย่างงี้นะครับก็เหตุผลที่เราจะเอามาใช้ เพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยแทนไปได้ โอเค หน้าบ้านเนี่ยไม่มีแต่ก๊อกน้ำซึ่งอยู่ระดับเข่านะครับ แล้วคราวนี้บ่อยครั้งเราก็ขี้เกียจก้มอะไรเงี้ยนะครับซึ่งถ้ามีซิงค์อ่ะมันก็น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าจะสามารถล้างมือแล้วก็ล้างถ้วยล้างจานได้บ้างนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นสำหรับล้างมืออย่างเดียวแหละ เพราะว่ามันไม่มีที่เก็บ ที่วางจานอ่ะวางจาน คือมันเป็นหนึ่งคือมันเป็นหลุมเดียวเลยนะครับสองคือไม่มีพื้นที่ข้างๆซิงค์ข้างๆหลุมอ่ะเอาไว้พักจาน อ่ะก็น้ำหนักเบามากนะครับ น่าจะไม่ถึง2กิโลนะ ขนาดก็ประมาณนี้ มันจะมี2ส่วนหลักๆนะครับหนึ่งก็คือเป็นตรงซิงค์นะครับ ส่วนของซิงค์เนี่ยจะเป็นพลาสติก สองก็คือจะเป็นส่วนของขาจะเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมเนี่ยก็กันสนิมได้เช่นเดียวกัน ข้อดีก็คือกันสนิมได้น้ำหนักเบาราคาถูกนะแต่ว่าข้อเสียคือ ไม่แข็งแรงเท่ากับสแตนเลสนะครับ ใช่ก็ตามราคาแหละ ราคา 500 รวมส่งแล้วนะ กลมๆนะ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ในคำอธิบายในลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปเหมือนเดิมนะฮะ ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวแกะเลย การ packing มาก็เป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับ ไม่มีกล่องไม่มีอะไรทั้งนั้น <laughs> ใส่ bubble ชั้นในแล้วก็ข้างนอกเป็นพลาสติกใสๆนิ่มๆอ่ะ เหมือนที่เขาเอาไว้ wrap กระเป๋าเวลาบินนะ เนี่ย นะฮะแล้วก็มีสติกเกอร์ fragile แปลว่า ระวังแตกอะไรอย่างเงี้ย ติดมาให้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ จะบรรจงนิดนึงเหมือนเดิมเพราะว่า เอาไว้ reuse นะครับลดโลกร้อน สำหรับ bubble นะ เอาไว้ใช้ซ้ำเวลาที่เราอาจจะ มีการใช้งานส่งของนั่นนี่ให้ลูกค้าอะไรแบบนี้ จริงๆอยากได้เป็นแบบสแตนเลสหลุมเดียว แต่ว่ามีที่พักจานข้างๆนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ก็รายจ่ายเยอะ เอาแบบนี้ใช้ไปก่อนแล้วกันชั่วคราวสักใช้ได้สักปีหนึ่งก็น่าจะคุ้มแหละ อันนี้มันจะมีก๊อกมาให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าจะไปหาร้านเองก็เลือกดูร้านดีๆ เพราะว่าบางร้านก็ ไม่มีก๊อกมาให้ต้องมาหาก๊อกเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าที่บ้านมีคนแบบเป็นงานช่างมากๆอะไรเงี้ย สามารถเอาพวก โต๊ะขาโต๊ะนะครับ มา reuse ได้นะ มาดัดแปลงได้ แล้วก็ซื้อซิงค์ที่แบบไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ย มาประกอบเข้านะ แต่ว่ามันจะไม่ได้พอดีเป๊ะหรอก ดังนั้นเนี่ย เราก็เลยคิดว่า ซื้อเอาดีกว่า <laughs> แล้วก็อันนี้เราจะไม่ได้ทำจนแบบสำเร็จเสร็จสิ้นต่อท่อนงท่อน้ำอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่ามันจะต้องมีการไปซื้อ ท่อ PVC นะครับ ทั้งตัวที่แบบแท็บน้ำแยกออกเป็นแบบหลายทางอะไรอย่างงี้เนาะ โอ้แกะยากแท้ กระเป๋า กล่องเครื่องมือช่างก็ คัตเตอร์ก็หาย กรรไกรก็ไม่อยู่ มันจะมีอีกอันนึงก็คือเป็นสีน้ำเงินนะครับ เบามาก ไม่ถึง2 กิโลอย่างที่บอก มิน่าล่ะเขามีบริการแบบ ขายออนไลน์ มีบริการส่ง เพราะว่า พอมันเบาปุ๊บค่าส่งก็ถูกอะไรเงี้ย กูว่าไม่ได้ใช้หรอก <laughs> อีบับเบิ้ลเนี่ย ไม่ได้ใช้ซ้ำหรอก โอ้ เล็กมาก แค่นี้ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นท่อน้ำทิ้ง นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องประกอบใส่นี่ <coughs> แล้วก็อันนี้เป็นท่อน้ำเข้า ท่อน้ำดี เข้ามาใส่กับก๊อกอีกทีหนึ่งก๊อกอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นตัวปิดแบบไม่ให้น้ำไหลออก สมมติเราอยากจะให้น้ำมันขังอยู่อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบ ไอ้นี่ก่อน ขาก่อน <coughs> ขาก็ไม่มีอะไรเลย แค่ดึงออกแบบนี้ แล้วก็พร้อมใช้แล้ว เรารู้เลยว่าอะไรจะพังก่อนเพื่อน
ค่ะ
พลาสติกนี่แหละ นี่พลาสติกที่อยู่ตรงข้อต่อเนี่ย
อ่า
<laughs> อันนี้อย่างที่บอกเป็นอลูมิเนียม ไม่น่าจะเป็นสนิม โอเค อันนี้น่าจะอยู่ข้างบนเนาะ หรือเปล่าวะ มันไม่มีคู่มืออะไรมาเลยทั้งนั้นนะฮะ
ทดสอบเองเลย
เออ ใช่ปะวะ
มีแค่นี้เหรอ
ใช่ มีแค่นี้ That's it แค่นั้น อ่ะ อาจจะต้องยืนนะ ตากล้อง โอเค เนาะ
ความคิดแบบว่าอาจจะ
นั่น กลับด้านเหรอ
ให้เราเอากาวมาใส่มั้งไม่รู้
อันนี้ข้างบนเหรอ
ไม่ถ้าใช่มันจะมีอันนี้มาทำไม
ไม่ใช่เนาะ เนาะ อันนี้น่าจะข้างล่างเนาะ
ใช่
<laughs> แล้วข้างหน้าข้างหลังอันไหนก็ได้ใช่ปะทางไหนก็ได้ใช่ปะ
ได้แหละ
<laughs> อ่ะโอเค จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบก๊อก ก๊อกก็น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
ตรงกลางเนี่ย
ใช่ใช่
มันไม่คงอยู่ขอบหรอก
หมุนอันนี้ออกก่อน แหวนนี่อยู่บนหรือล่างวะ ล่างมั้งเนาะ
น่าจะแบบนั้นแล้วก็ข้างล่างก็สอดขึ้น ให้มันยึดติดกัน
อ่ะ ให้ดูให้ดู มันมีรูข้างๆอีกด้วยนะ
บางครั้งไอ้ยังไงเผื่อน้ำล้นมันก็จะออกทางนั้นได้ง่ายขึ้น
ไม่ อันนี้ไม่มีระบบป้องกันน้ำล้น คือถ้าน้ำล้นก็ถ้าใช้ในบ้านนะ ก็คือนองเต็มบ้าน <laughs> ซิงค์ที่มีระบบป้องกันน้ำล้นมันจะมีรูแถวๆเนี้ย
ใช่ใช่
พอล้นปุ๊บมันก็จะออกท่อน้ำทิ้ง แมงหวี่เยอะมาก
แน่นแล้วอะ
อ่ะ แล้วก็จากนั้นก็เอาอันนี้มา อันนี้เท่าที่ดูคือมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ซ้ายขวา หัวท้ายคล้ายกัน ดังนั้นเนี่ย เราก็ยังไงก็ได้
มีสไตล์ไปเลย
เอ๊ะ หรือว่าอย่างนี้วะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่
ดูความก่อกวน เออนาทาดาใจดีเนาะ
เรื่อง
เนี่ย
อย่าเพิ่งคุยดิ
<laughs>
<laughs> ถ่ายคลิปอยู่ลืมเหรอ
ขึ้น ขึ้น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 หน้าจอ
<laughs>
สู่ช่วงเมาส์ <laughs> ขึ้นหน้าจอตรงกลาง ปิ้ง
แล้วก็อันนี้ท่อน้ำทิ้งนะครับ ยืดได้ อย่างนี้
หดกลับได้ไหม
ได้ ถ้าแบบขยัน
ขยันทำอ่ะ
<laughs>
ใช้ไปนานๆก็จะแบบยานไปเลย
แล้วก็อันนี้วิธีการประกอบเนี่ยน่าจะต้องยืนนะฮะ ก็หมุนนี่ออกก่อน
สปริงป้าข้างในอ่ะ
ไม่
อ๋อที่กอง
<laughs> ใส่ที่กองขยะ
เอาแหวนออกก่อนใช่ไหม
นี่เหรอ
ไม่รู้
โอ้งงว่ะ <laughs>
น่าจะเอาอันนี้ลงก่อนแล้วเอาตัวข้างล่างไปต่อข้างใต้ไหม
นี่
ใช่ประมาณน่าจะประมาณนี้ แล้วก็เอาตัว
แหวนนี่
ประมาณนั้นแหละ แล้วก็เอาอีนี่มาต่อใส่เนี่ย ใช่ไหม แล้วให้มันยึดติดกัน หรือว่าต้องเอาตรงอีฟองขาวๆอ่ะ เนี่ย อีฟองขาวๆมาใส่ โอ้ตรงนี้มีแล้ว
ไม่ได้ อันนี้น่าจะอยู่ข้างล่าง
ประมาณนั้น แล้วแบบหมุนขึ้นไป ประกอบอะไรเงี้ย ให้อีเนี่ยมันติดกันแล้ว
เดี๋ยวพี่ว่าอันนี้อย่างนี้
ไม่ให้มันลอยขึ้น ยังไง แล้วก็ทำเป็นล็อกเหรอ อ๋อ
ไม่ใช่ เดี๋ยว
คิดได้อยู่นะตะกี้อ่ะ
โอ้ยมันแบบกองแกงมากเลยอะ ถ้าเป็นไปได้เพิ่มเงินอีก200ก็ได้สแตนเลสแล้วนะ <laughs> แต่ต้องใน Shopee นะ ถ้าแถวบ้านก็เป็นพันนะครับ ไม่ได้หรอกแบบหลักร้อยเนี่ย
นี่แหละความคิดตอนแรกอะ แต่เห็นมันหมุนไม่ได้ก็ถอดใจไปแล้ว แต่เอาไปมาหมุนได้เฉย นี่น่าจะเป็นตัวส่งสัญญาณปะ ยังไง
ส่งสัญญาณ <laughs> นี่เหรอ
ใช่ประมาณนั้น แล้วก็เอาตัวนี้มายึดติดข้างบนอะ
เดี๋ยวเอานี่หมุนใส่
เห็นไหมเหมือนมันหมุนได้อะ เออหมุนได้จริง และคิดว่าไอเนี่ยถ้าอยากให้แน่นก็กาว แบบ
พอละ
ติดท่อ PVC อ่ะ
อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวปิด นี่แบบเอาไว้เวลาต้องการขังน้ำไว้ในนี้ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ไว้เดี๋ยว ตอนติดตั้งต่อน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยจะถ่ายมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาตรงนั้นเป็นไฮไลท์ไปเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ปิดคลิปไปเลยนะ ก็ ส่วนตัวรู้สึกว่าเพิ่มเงินอีก2หรือ300บาท เอาแบบอลูมิเนียมทั้งชิ้น หมายถึงว่าตรงซิงค์เนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมไปเลยดีกว่านะครับ อาจจะไม่ได้สแตนเลสหรอก สแตนเลสรู้สึกจะเป็นพันขึ้นหมดเลยนะ เท่าที่หาข้อมูลมานะครับ แล้วก็มันจะมี ชั้นวางของตรงแถวนี้ก็มีนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกต้องเพิ่มเงินนะ อันนี้ก็ ใช้แก้ขัดไปก่อนได้อยู่นะ <laughs> ได้อยู่
ได้อยู่
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไปเลยนะครับสำหรับ การใช้งานจริงเดี๋ยวจะเอามา insert ตรงก่อนหน้าช่วงที่ปิดคลิปกับ ใส่ในไฮไลท์ตอนต้นคลิปนะครับแต่ว่าตอนนี้ปิดคลิปก่อนนะ ก็มาถ่ายเลยแล้วกันโดยที่ยังไม่ได้ติดตั้งนี่แหละนะฮะ <laughs> ให้มันจบคลิปไป เพราะว่าเดือนกว่าแล้วคาราคาซังมากคลิปบ้านี้ ว่าจะ ถ่ายอีกช็อตหนึ่งเป็นช็อตที่แบบติดตั้งพร้อมใช้แล้วอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งถามว่ามันจำเป็นไหมก็คงไม่จำเป็นหรอก <laughs> มันก็คงใช้ได้จริงแหละนะฮะ แต่ สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ แล้วก็มาดูสภาพตอนนี้นะฮะ เดี๋ยว ถ้าไม่ได้เห็นตอนแรกอะถ้าไม่ได้เอาตอนแรกมาเปรียบเทียบอะก็จะไม่เห็นเนาะว่าสีมันซีดไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ละกันตรงนี้นะข้างๆนะ ปิงตรงนี้นะฮะ <laughs> สีซีดนะ ก็คือ เราเองก็ไม่เชิงว่าทำเป็นซะทีเดียวนะครับ งานช่างงานประปาอะไรอย่างนี้นะ ก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ ก็เหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แค่ subscribe ไปพบกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ <laughs>